พี่คนนี้ค่ะก็คือเป็น LGBTQ อายุ สามสิบสี่ ปี เขาก็ได้ติดต่อมาดูเป็น Ativ Smart นะคะ ก็คือตั้งงบดาวไว้ที่ ห้าหมื่น บาท ได้บอกเราว่าพี่อะเคยติดเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว พี่อะไปเซ็นมือสองมาแล้ว มือสองก็ไม่ผ่าน ที่ให้พี่ใช้เงินออกรถแสนกว่าบาทอะก็คือโดนปรับดาวมาค่ะ แล้วก็แบบ เอ๊ะ แสดงว่าลูกค้าคือมีแท็กซิ่งทั้งปรับดาวแล้วก็แท็กซิ่งแบบปฏิเสธเคสมา วันนี้มีเคสมาแชร์เป็นเคสแนะนำเป็นเพื่อนที่ทำงานแล้วก็เป็นพี่เขยนะคะมาซื้อเขาก็ได้ติดต่อมาดูเป็น Ativ Smart นะคะตอนนั้นมาเจอกันที่โชว์รูมนะคะก็ได้มาเจอก็ได้มาคุยปรากฏว่าพี่คนนี้ค่ะก็คือเป็น LGBTQ นะคะอายุ สามสิบสี่ ปี ก็คือตั้งงบดาวไว้ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะถ้าดูตามเงื่อนไขก็คือไม่ได้เข้า Buy More ไม่ได้เข้า Buy Easy เลยนะคะทำดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มาลุ้นว่าคือเขาต้องใช้คนรวมรายได้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็บอกไปเลยว่าเป็นแฟนที่เป็น LGBTQ เนี่ยแหละค่ะค้ำให้ วันที่มาจองแล้วค่ะเขียนจองเสร็จปุ๊บถึงได้บอกเราว่าพี่เคยติดเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วก็คือผ่อนของประมาณ สองหมื่น บาทค่ะแต่ว่าเวลาผ่านมาหลังจากติดเสร็จปีเนี่ยเขาก็ได้ทำบัตรเครดิตซึ่งทำได้นะคะ ช่วงทำบัตรเครดิตเนี่ยก็หนึ่งปีแรกที่ทำบัตรเครดิตเนี่ยค่ะเลือกหักผ่านบัญชีก็ผ่อนตรงมาตลอดนะคะแต่หนึ่งปีให้หลังอะค่ะคือเปลี่ยนงานก็คือกำหนดจ่ายทุกวันที่หนึ่งแต่ลูกค้าจ่ายวันที่สิบมาตลอดหนึ่งปีเลยนะคะเจ๊คิดว่าถ้าถ้าเกิดว่าเรายังจ่ายอยู่น่าน่าจะพอจะต่อรองได้นะคะอาจจะอย่างมากก็คือว่า ขอคนค้ำนอกเพิ่มหรือว่าปรับดาวเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วอ่ะพี่อ่ะไปเซ็น มือสองมาแล้วมือสองก็ไม่ผ่านที่ให้พี่ใช้เงินออกรถแสนกว่าบาทอ่ะก็คือโดนปรับดาวมาค่ะแล้วก็แบบเอ๊ะแสดงว่าลูกค้าคือมีแท็กซิ่งทั้งปรับดาวแล้วก็แท็กซิ่งแบบปฏิเสธเคสมานะคะก็ผลผ่านมาห้าวันแล้วค่ะก็เพิ่งแจ้งว่าเฮ้ยเต้เคสเนี้ยมันอนุมัตินะนะคะก็คือให้แฟนที่เป็น LGBTQ อะค่ะค้ำให้เลยทำที่ทำดาวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อนุมัติที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ขอค้ำนอกไม่ปรับดาวด้วยค่ะ
ออกรถกับเซลเต้ โตโยต้าเป็นหนึ่ง ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สาม หก สาม เต้ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
โตโยต้าเป็นหนึ่ง ดูแลใส่ใจคุณ